ก็วันนี้ก็มาพบกับช่างเปาเช่นเคยนะครับผม ก็ วันนี้ ช่างเปาจะมาสอน เกี่ยวกับการใช้ TextArea นะครับผม แล้วก็ Keyboard นะ ก็คือไอตัว TextArea กับ Keyboard เนี่ยมันเป็นของคู่กันนะ ถ้าสมมติว่าเราจะกรอกข้อมูลอะไรสักอย่าง ใส่ช่อง TextArea มันก็ต้องมี Keyboard เพื่อที่จะรับ Input เข้ามาเป็นตัวอักษรในตัว TextArea นะ ซึ่ง ในตัวของ SquareLine เนี่ย เขาก็จะมีฟังก์ชันมาให้ ทั้ง TextArea แล้วก็ Keyboard นะ ทีนี้เดี๋ยวช่างเปาจะพาไปดูว่า มันทำงานยังไงนะ เดี๋ยวไปดู ช่างเปาก็จะพามาเปิด ตัว LVGL เนาะซึ่ง LVGL เนี่ยมันก็คือเบื้องหลังของตัว SquareLine เนาะ ใน LVGL เนี่ยมันจะบอก ลอง search คำว่า TextArea นะ นี่คือตัวอย่างของ TextArea นะ คืออย่างเช่น เราจะทำตัวรหัสผ่านล็อกหน้าจอเนาะ อยากจะมี ให้มันโชว์ว่ารหัสอะไร หรือว่ากรอกปุ่มเข้าไป หรือว่าโทรหาใครอย่างเช่น 0 8 7 8 5 6 9 3 2 ก็คือ Keyboard ก็จะเป็นตัวรับ Input ส่วนตัว TextArea ก็เป็นตัวแสดง Input ที่เรากดเนาะ ทีนี้ใน SquareLine เนี่ยบางคนก็ยังสงสัยว่า เอ๊ะ มันสามารถที่จะทำได้หรือเปล่า ทำ เหมือนโทรศัพท์ได้หรือเปล่า ซึ่งมันเป็นแค่ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะ มันสามารถทำได้นะ ก็คือเราก็สร้าง สมมติว่าเรามีโปรเจกต์ สมมติว่าเราจะทำ รหัสผ่านล็อก บ้านตัวเองอย่างเงี้ย โดยใช้ตัวESP จอ LCD หรือจอทัชสกรีนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป เราก็สร้าง GUI มี TextArea มีปุ่มกด หลายคนคงบอกว่า แล้วมันสร้างยังไงล่ะช่างเปา เดี๋ยวช่างเปาจะพาทำ ว่ามันทำยังไง ก็คือกด 2 แล้วให้ text มันแสดงในตรง TextArea ทำยังไง เดี๋ยวไปติดตามภาคปฏิบัติกันใน SquareLine นะ ซึ่งตัวนี้สามารถที่ประยุกต์ใช้ได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกด หรือว่าจะเป็น ใส่ password Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ได้นะ ใส่ text เนี่ย ใส่ได้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาใช้ระหว่าง Keyboard ให้ไปโชว์ค่าที่ TextArea นะ เดี๋ยวไปชมต่อไป ทีนี้เราก็เข้ามาสู่โปรแกรม SquareLine นะครับผม ก็ เช่นเคยครับผม ก่อนอื่นที่เราจะสร้าง component อะไรใช่ไหม อันนี้ผมทำสกรีนใหม่นะ แล้วก็มาที่คอนเทนเนอร์นะ คลิกเข้าไป อย่าลืมใส่พิกเซลมันตามหน้าจอนะ 480 480เราก็ใส่ไป ให้อะไรเป็นอะไร top left ปั๊บ ทีนี้เราก็ได้คอนเทนเนอร์มาคอนเทนเนอร์หนึ่ง ทีนี้เราก็จะเอา component มาใส่ ซึ่ง component ของเราในวันนี้ก็คือตัว TextArea นะเราก็ใส่จุ๊บเข้าไปTextArea อยู่ไหน โอ้ย อยู่นี่ เราก็ต้อง reference อะไรให้มันตรงๆหน่อย มันจะอยู่นี่เพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในตัว คอนเทนเนอร์2เราก็คลิกเข้าไปปั๊บ ให้ TextArea มันเป็น component ย่อยของ ตัว คอนเทนเนอร์2เราก็ ใส่พิกัด xy เข้าไปเป็น0แล้วกัน0 0สามารถใส่ขนาดได้สมมติว่า200 50เรียกไป70แล้วกัน ปึ๊บ70นะ เราก็ได้ละ TextArea 2ขยายก็ได้ ขยายแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใส่พิกเซลก็ได้ แล้วแต่ ทีนี้ แล้วทีนี้ สมมติว่าเรา run เราจะทำไงล่ะ เราไม่มี input เข้าไปเรากรอกอะไรไม่ได้สมมติว่าตัวนี้เป็นเหมือน คอมเครื่องหนึ่งเนาะ เราจะรับ input ยังไง ที่ขาดไม่ได้ก็คือตัว Keyboard ใช่ไหมอยากจะให้มัน 1 2 3 4 5 หรือว่าอยากจะพิมพ์ตัวอักษร ซึ่งไอ้ TextArea เนี่ยมันสัมพันธ์กับตัว Keyboard แต่มันไม่จำเป็นที่สัมพันธ์กับตัว Keyboard นะ เราสามารถที่จะนำ input ข้างนอกมาใส่ก็ได้ ก็คือรับค่ามาแล้วก็เอามาโชว์ใน TextArea ก็ได้ เช่นกันแบบสมมติว่า จะให้มันอ่าน คอม serial com port อะไรเงี้ย ก็สามารถเขียนค่า if else แล้วก็ใส่ text เอาค่า text นี้มา ใส่ในตัว TextArea ได้นะ เรามา ทีนี้เราก็มาเลือก Keyboard ที่ controller แล้วก็มาที่ Keyboard นะแล้วก็เลือกใส่ปั๊บ เห็นไหมครับ Keyboard ก็จะมา Keyboard นี้มันสามารถที่จะเลือกหลายแบบได้นะ เราขยายก็ได้หรือว่าเพิ่มตรง weight ตรง height ตรงนี้ก็ได้ ผมเพิ่มนี้เอาก็ได้ ถ้าใครเอาแบบ UI ก็ left แล้วแต่จะ left center หรือ top left top left มันก็จะ00ตัวนี้ก็ใส่พิกเซลให้มัน อันนี้ ปึ๊บ ตัวนี้ มันจะ ยังไม่ได้อยู่ในคอนเทนเนอร์2นะ เราต้องอย่าลืม เราต้องให้มันอยู่คอนเทนเนอร์2ปุ๊บ มันเป็นลูกย่อยของตัวคอนเทนเนอร์มันจะง่ายต่อการจัดการนะ ไม่ไป ใส่สัก20แล้ว top left เนี่ย อาจจะให้อยู่นี้ก็จัดเอานะใครได้ใหญ่ๆก็ใส่ได้ ทีนี้ เราจะทำยังไงเวลากด Q W E R T อะไรเงี้ยให้มันขึ้นที่ตัว TextArea 2 นะฮะอย่างนี้ผมรันดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นปะ กดอะไรมันก็ยังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเวลากดตัวอักษรแล้วมันขึ้นตัวให้มันขึ้นในตัวหน้า TextArea แล้วก็ มาที่นี่ครับ คลิกที่ตัว component ของ Keyboard 1เราก็เลือก target ของ TextArea ก็คือหมายความว่าเมื่อที่เรากดตัวไหนสมมติว่ากดตัวนี้ มันก็จะโชว์ตัว TextArea คืออักษรมันก็จะไปโชว์ในตัวช่อง TextArea ตัวนี้ แล้วก็ target TextArea เราก็เลือก ตอนนี้ก็คือมันจะเป็น TextArea 2พอเลือกเสร็จปุ๊บ โหมดมันก็จะมีโหมดนะ โหมด low upper ตอนนี้คือเป็นโหมด low upper นะ แต่ถ้า low เป็นโหมด lower จะเป็นโหมด upper ก็คือมันเป็นตัวหนังสือใหญ่นะ มันสามารถเลือกได้ หรือว่าจะเป็นโหมด special เนี่ยมันก็จะมี space นะ โหมด space โหมด number มันจะมีปุ่มปุ๊บปุ๊บเราสามารถเลือกโหมดได้ หรือว่าใครอยากบอกว่า เอ้ย Keyboard เนี้ยฉันไม่อยากใช้ standard ฉันสามารถที่จะแก้ได้หรือเปล่าอันนี้มันก็แก้ได้นะครับ user 1 user 2 เราก็จะไปแก้ที่หลังบ้านเอา อันนั้น อันนั้นคือมันอยู่ใน ถ้าจะแก้หลังบ้านก็คือเป็นแบบเวอร์ชัน Advanced ขึ้นไปนะ ก็คือเราต้องรู้โค้ดภายในข้างในของมัน สำหรับมือใหม่ก็แนะนำก็ใช้ พวกเนี่ยใช้ standard ของมันนะ text lower text upper อะไรเงี้ย ก็ใช้ standard ของมันไป อ่ะ ทีนี้ เราก็จะมาดูว่า เอออีกอย่างตัว Keyboard เนี่ยมันสามารถที่จะตั้ง สไตล์ได้นะ ตั้งสไตล์เนี่ยตั้งได้ทุกอย่างนะ ก็ไปใส่เอา outline นู่นนี่นั่นปรับแต่งได้ แบบพวกสไตล์ของมันนะ เนี่ยมันสามารถตั้ง text ได้ text ก็คือไอ้พวกตัวหนังสือแบบเนี้ย มันสามารถที่จะเปลี่ยนตัวหนังสือได้นะ เนี่ยลองเล่นดู แต่วันนี้ช่างเปาไม่ได้สอนการตั้งสไตล์นะ ถ้าใครอยากได้สวยๆก็ไปทำสไตล์เอา อ่ะทีนี้เรามาดูว่าหลังจากที่เรา ทำการเขาเรียกว่าใส่ตัว target TextArea แล้วก็คือ TextArea 2 ก็คือเมื่อกดมันก็จะไปกระทำกับตัว TextArea นะ อ่ะ เรากดครับเราลองรันดูอ่ะกด Q W E R T Y U I O เห็นไหมครับอ่ะกดเนี่ยมันก็ขึ้นจะลบก็ ลบหรือว่า enter ข้างล่างก็ มันก็จะอยู่ข้างล่าง ก็เหมือน Keyboard ทั่วไปเลย เราก็แค่นี้เราก็นำ input มาใช้ได้แล้ว จะไปทำรหัสผ่านทำโทรศัพท์ หรือระบบล็อกประตูบ้านอะไรก็ว่าไป แค่เรามีตัวทัชสกรีน แล้วก็โปรแกรม SquareLine นะ เขียนเสร็จแล้วก็ convert อ่ะ ทีนี้ บอกว่า อ้าว แล้วมันสามารถ ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วมันสามารถที่จะเวลาใส่รหัสผ่านทำยังไงครับ มัน false ได้ไหม มัน false ได้นะครับ ก็ ไปที่ ตัว ก็คลิกไปที่ component ตัว TextArea นะ คลิกเสร็จปุ๊บ เราสามารถใส่ได้นะ สมมติว่าจะเป็น password password เราก็เขียนตัวหนังสืออะไรก็ได้ ในข้อความจางๆเนี่ยแบบว่ากรุณากรอกรหัสผ่านหรืออะไรเงี้ย ก็ใส่ได้นะ มันก็จะให้เลือกว่า one line mode หรือ password mode นะ ใคร ที่จะตั้งแบบเป็นรหัสผ่านนะ ก็มาเลือกได้ password ก็โหมดเป็นโหมด password เนาะ อาจจะตั้งเป็นรหัสผ่านอาจจะ ใช้ตัว Keyboard ที่เป็น number เราก็สามารถใช้ได้กด run ดิ2 3 4 5 8 9 0 บวกอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้ได้นะ อันนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับตัว TextArea นะกับตัว Keyboard ก็สามารถที่จะไปใช้กันได้นะ ก็อยากจะฝากว่าสำหรับใครที่ แบบอยากจะรู้ลึกก็ไปศึกษาได้นะที่ LVGL หรือว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามช่างเปาได้ หรือว่าอยากจะเรียนแบบ Advanced ก็สามารถที่จะ inbox มาหาช่างเปาได้นะ ช่างเปารับสอน ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีจอก็ไปซื้อมาก็ได้นะ จอก็ราคาไม่แพง ไม่ถึงพันก็มีนะ แบบ300 200ก็มี ก็สามารถที่จะสร้าง UI อะไรได้ที่อย่างสวยงามนะ หรือว่าใครหาที่ซื้อไม่ได้ก็ ลิงก์ข้างล่างช่างเปามีนะ สามารถเลือกได้หลายขนาดหลายหน้าจอนะ ครับ ก็ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วย วันนี้ช่างเปาก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ครับ ขอบคุณครับ